สวัสดีครับ วันนี้นะครับ PlantWithMe ก็จะมารีวิวต้นก้ามกุ้งอีกอีกชนิดหนึ่งที่ PlantWithMe ปลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้ามกุ้งโกสมิ้นนะครับ อันนี้ใบเขาจะออกเป็นสีเขียวมิ้นท์ ถึงแม้ใบเขาจะแตกยอดมานานเป็นเดือนๆแล้วเนี่ย เขาก็จะยังเป็นสีมิ้นท์ที่ที่แบบ
เขียวอ่อนๆ
อืมเขียวอ่อนๆสวย สวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ เสร็จแล้วตะกี้คือเราจะคือพอดีเขาโตช้ามาก เราก็เลยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงไม่โตสักที เดิมเนี่ยเขาอยู่กระถางเนี้ยนะครับ เป็นกระถาง อันนี้เป็นกระถางสิบนิ้ว อืม เสร็จแล้วตะกี้พอดีพอดีผมถอดมาละ ทีนี้พอตอนแรกเราสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาเขาโตช้า เป็นเพราะว่า รากเขาทะลุทะลุข้างล่างแหละ
ต้องเปลี่ยนบ้านนะสิ
อืม ใช่ แล้วก็จริงๆเขามีหลักอันนี้นะครับ หลักที่เป็นตัวมะพร้าวสับ แต่พอดีตะกี้ก็คือพยายามที่จะดึงหลักออก ปรากฏว่าเขามีราก
ติดแล้ว
ที่ติดอยู่มาด้านในเนี่ยนะครับ อ่ะเนี่ยเนี่ยหันให้ดู เนี่ย
อ๋อ
เต็มเลย
รากมันเกี่ยวหลักไว้อะนะ
ใช่ เราก็เลยต้อง คือตอนแรกเราจะคิดแค่ว่าเราจะเปลี่ยนกระถาง แต่พอดีว่าเห็นเขามีรากอากาศค่อนข้างเยอะมาก เราก็เลยเปลี่ยนใจว่าวันนี้เราจะตัดยอดไปชำนะครับ
อ๋อ โห รากใหญ่มาก
อืม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะค่อยๆดึงออกจากหลักนะครับ อันนี้พอดีผมเอาตัวกาบมะพร้าวออกไปแล้วบางส่วน นี่ คือถ้าเขามีรากอากาศลอยเยอะขนาดนี้เนี่ย ก็คือ อ่า เราพร้อมที่จะทำการขยายพันธุ์ได้แล้ว เพราะว่าเขามีรากที่จะพร้อมที่จะเจริญพร้อมกับตาที่จะแตกยอดใหม่ได้ อ่า ทีนี้เรามาดูนะครับ กุ้งเนี่ยครับ ก้ามกุ้งเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่พิเศษอย่างหนึ่งว่า อ่า อันนี้คือก้านใบนะครับ ก้านใบของเขาจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ ตัวตาของเขาเนี่ย ตาที่เขาจะแตกออกเนี่ย จะอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็คืออยู่ด้านนี้ ด้านขวา อยู่ใกล้ๆกับรากตรงนี้นะครับ อยู่ด้านเหนือรากตรงนี้นะครับ
นี่คือตาเนาะ
ใช่ เสร็จแล้ว
อืม
อ่า ถ้าเรามาดูใบนี้ อ่า ใบนี้ ก้านใบอยู่ฝั่งนี้นะครับ
ไหนดูสิ
อ่า อันนี้ก้านใบอยู่ฝั่งนี้ จะหมุนนะครับนี่
นี่ไงเห็นแล้ว
เนี่ยตาเขาจะอยู่ตรงนี้
แล้วมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ
ใช่ เขาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
แบบนี้เลย จริงด้วย
ทีนี้ เอ่อ เวลาเราไล่ตาเนี่ย คือ คือว่าถ้าเราจะตัดยอดเนี่ย ก็คือ หรือเราไล่ตาเนี่ย ก็คือถ้าเกิดว่ามีตาเกิดขึ้น แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นก้านใบเนี่ย ก็คือให้เราตัดไปได้ เพราะว่าจะมีอีกฝั่งหนึ่งที่เขาจะโตเป็นยอดใหม่ได้ ทีนี้
อืม
ถามว่าแล้วถ้าลักษณะอย่างนี้เราจะตัดได้ประมาณสักกี่ต้นนะครับ อ่า คือถ้าเกิดว่าเราจะตัดยกยอดไปเนี่ย คือ สองถึงสาม ใบเนี่ย คือกำลังดี เพราะว่าเขาสามารถที่จะเจริญเติบโต แล้วก็สร้างรากสร้างใบใหม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเขามีรากอากาศที่ค่อนข้างยาวแบบนี้เนี่ย เราจะตัดแค่ หนึ่งข้อหนึ่งใบไปก็ได้ หนึ่งข้อหนึ่งตา หนึ่งราก อืม เพื่อตัดเพื่อขยายพันธุ์ต่อ อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ผมก็จะทำการตัดอันเนี้ยยกยอดไปหนึ่งยอด เขาก็จะมีใบหนึ่งใบ แล้วก็ยอด ยอดใหม่ที่เป็นหนึ่งหลอด อ่า อันถัดมาก็จะเป็นใบนี้ ใบนี้นะฮะ ที่เขามีตาอยู่ฝั่งนี้ แล้วแถมมีรากอยู่หนึ่งราก
อืม
อันเนี้ยเราก็สามารถตัดได้อีกหนึ่ง แล้วก็อันถัดมาก็จะเป็น อ่า ใบนี้ ใบนี้นะฮะ อ่า ซึ่งเขามีรากแล้วก็มีตาอยู่ฝั่งนี้
อืม
อ่า เราก็จะตัดได้อีกหนึ่ง ก็จะเป็น อ่า
สาม
สาม ใช่ เราก็จะได้ต้นใหม่ที่จะ อ่า ไปชำต่ออีกสามต้น แล้วก็ได้ต้นแม่ที่ยัง
ที่ยังอยู่
อ่าเป็นตอเดิมอยู่ครับ โอเค
อืม
นี้เราก็จะมาฝึกที่จะ อ่า ไล่ตา แล้วก็ตัดไปเพื่อที่จะไปชำขยายพันธุ์ต่อ อ่า เราจะเริ่มแล้วนะครับ เราจะตัด อ่า อันแรกนะครับ ก็คือเราจะยกยอดไป ก็จะมีหนึ่งหลอดกับหนึ่งใบนะครับ เราตัดเลย
ตัดตรงๆเลย
อือฮึ
ลุ้นนะเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเราควรจะเตรียมมีดที่คมๆนะครับ โอเค
สำเร็จแล้ว
เราก็จะได้หนึ่งยอด
ลุ้นกว่าโดนตัดมือ
ทาปูนไว้เลย อ่า ตะกี้เราก็ลืมเล็งเนาะ เราตัดได้ยาวกว่านี้นะครับ แต่พอดีตัดออกมาแล้ว อ่า อันนี้คือคือยอดของเขานะครับ ก็จะมีหนึ่งใบ หนึ่งหลอด แล้วก็
หนึ่งราก สองราก
มีรากสอง สองรากนะครับ
อืมสบายแล้ว
เราทา ไว้นะครับ
ต้องแช่อะไรอีกปะ
คือเขามีรากแล้ว เราต้องไม่ต้องแช่พวกเร่งรากก็ได้
อ๋อไม่ต้องเร่งรากอืม
อืม เสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็ทาไว้ก่อนเลย
ก็คือแผลที่เราตัดตะกี้
ใช่
เร่งอีกแล้ว
อืม เราก็ตัดตรงนี้เลยนะครับ ครึ่งหนึ่งเลยก็ได้
เพื่อนๆเห็นตาไหม
อ่า เนี่ยตาอยู่ตรงนี้
นั่นน่ะ
จริงเขาจะมีมีดที่คล้ายๆกับ
มีตอน
อืม คล้ายๆประมาณอย่างนั้นนะ แต่พอดีเรา
<laughs>
เราไม่มี เรามีแค่คัตเตอร์ เราก็ใช้คัตเตอร์ก็ได้ อ่ะ อันนี้เราตัดข้อออกมาละ
สำเร็จแล้วค่ะ
หนึ่งข้อ แล้วก็หนึ่งตา ก็ทาปูนไปนะครับ
อืม
บางทีเรา เราก็จะได้ยิน
โอเค
เวลาเราไปดูตามเพจต้นไม้เขาจะบอกว่าไม้วางข้อก็คือเป็นการ
แบบนี้เหรอ?
ตัดข้อออกมาอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะไปทำกับพวกไม้ที่มีราคาแพงนะครับ อย่างเช่นพวกกุ้งด่างนะครับ ก้ามกุ้งด่าง อันนี้เรามาทดลองกับตัว กุ้งโกส อ่า อันนี้นะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ พอดีเขามีตาตรงนี้นะครับ เราจะตัดเหนือตาเขานิดนึง
นี่คือตาตรงนี้ที่ว่า
ใช่ใช่ แต่เราจะตัดให้มันเหนือตา เราก็เลยต้องระวังเพราะเขามีรากตรงนี้ด้วย
ถ้ามีดคมนี่ก็คือจะไม่ยากเลย
ใช่
อืม เย
อืม อันนี้ก็มีราก
้สวยงามมาก สำเร็จแล้ว
แล้วก็ดึงรากเก่าเขาออกมาก่อน โอ้ อันนี้รากยาว
รากยาวมากอันนี้
โอเคนะครับ อันถัดมา อันนี้เราจะ ตรงนี้นะครับ เราจะตัดข้อตรงนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึง พอดีเขามีรากแล้วก็มี ตัว อันนี้ตาด้านบนนะครับ อันนี้ตาด้านล่าง
อือหืออยู่ชิดติดกัน
ใช่ อยู่ชิดกันมาก อ่ะ เราก็ประมาณนี้ ต้องระวังนิดนึง โอ้ โอเค
ทำอันนี้เสร็จนี่คือต้องไปหาคัตเตอร์ใหม่
ก็ส่วนอันนี้เป็นตอเก่า เราก็จะไว้แค่นี้นะครับ ตอเดิม
<laughs> ก็แสดงว่าวันนี้เราก็จะได้เป็นแบบห้า ห้าต้นใหม่
ห้าต้น ใช่ ห้าต้น
สี่ต้นใหม่กับหนึ่งต่อเดิม
ใช่
ต่อไปเราจะย้ายเข้ากระถางใหม่เหรอ
ใช่ อันนี้ก็จะเราวันนี้เราจะใช้กระถาง หก นิ้วนะครับ นี้สำหรับตัววัสดุปลูกของเรานะครับ เราก็จะมีตัวมะพร้าวสับ หนึ่ง ส่วน เพอร์ไลท์ หนึ่ง ส่วน แล้วก็ใบก้ามปูหมักอีก หนึ่ง ส่วน แล้วก็ใส่ออสโมโคสไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะไม้กำลังช่วงแรกอยู่
แล้วแบบนี้เราต้องอบปะ
อ่า ต้องอบครับ
อืม
เพราะว่า อ่า เราเคยไม่อบไม้เสร็จแล้วเขามีอาการทิ้งใบ แล้วก็เหมือน เหมือน เหมือนจะตายอะ จน จนเราตกใจ
แต่ก็ไม่ตาย
แต่ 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 แต่ก็ไม่ตาย เราก็เลยคิดว่า
อบดีกว่า
ต้องอบดีกว่า อ่า อันนี้เราก็ใส่ตัวเครื่องปลูกลงไปนะครับ สักครึ่งหนึ่งนะครับ ไปครึ่งหนึ่งอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้อวางไปเนี่ย
หมายวางข้อเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้เพิ่งเคยได้ยินบ่อยมากแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
ก็เราก็ไม่ต้องแบบกลบแบบลึกมาก แต่ว่าเราก็ให้พอพยุงพยุงเขาไม่ให้ล้มนะครับ
แล้วถ้าเกิดลมพัดอ่ะ
ก็เราเดี๋ยวเราอบไง
อ๋อ อืม
นะครับ ให้แบบว่าตัวข้อเขาโผล่มานิดนึง เพราะว่าตาเขาจะอยู่ฝั่งนี้ อย่างที่เราบอกเพื่อนๆนะครับ ตาเราตั้งงี้ก็ได้
มันจะอยู่ตรงข้ามกับใบอะนะ
ใช่ เดี๋ยวสักพักเขาก็จะงอกขึ้นมา
สำเร็จแล้วหนึ่งใบได้หนึ่งข้อจ้า อันนี้ต่อเดิมเราก็จะใส่ในกระถางขนาดหกนิ้วเหมือนกันเหรอ
ใช่ ต้นเราก็ได้หลายต้น
นี่ สีเขียวมิ้นท์สวยมากๆ
โอเค หลังจากที่เรารดน้ำนะครับ แล้วเราก็สังเกตว่าไม่มีน้ำที่ไหล ออกจากกระถางแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการอบไม้นะครับ อันนี้เราจะใช้ตัวตะกร้านะครับ มารอง มารองกระถางไว้ เพื่อที่จะเอาใส่ถุงพลาสติกได้ง่าย ตะกร้าใบไหนที่ที่ใหญ่หน่อยเราก็จะใส่กระถางไว้สองอัน คือถ้าถ้าเราจะเอากระถางใส่ในถุงพลาสติก แล้วก็มัด แล้วก็หาอะไรไปโยงไว้เพื่อไม่ให้ใบมันมันถูกทับอย่างเงี้ยก็ได้ แต่เพื่อความสะดวกของเราเราก็จะ ใช้แบบนี้เลย
เข้าไปอยู่ในถุงอบแล้ว
โอเค ได้แล้วนะครับหนึ่งต้น
เสร็จแล้วค่ะ
ง่ายๆ
นี่ก็คือการอบนะ พวกเราลองอบมาหลายต้นแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่
ได้ผลดีทุกต้นเลยอ่ะการอบอ่ะ
คือ ใช่ การอบเนี่ยจะทำให้ไม้เขา แตกยอดแล้วก็รากเดินได้เร็วมาก ไม้ที่ออกจาก การอบเนี่ยจะจะแข็งแรงมาก
แข็งแรงใช่
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้ก็เราอบไปหนึ่งเดือน
นี
อันนี้เป็น Bubble Mark
่อันนี้ก็ ขยายพันธุ์มาเองเหมือนกันเนาะ
ใช่
ตัดเหมือนกัน
ตัดยอดเหมือนกันตัดยอดวางข้อเหมือนกัน
ตัดยอดเอามาอบ นี่แล้วดูแข็งแรงมาก
อืม
สวยด้วยเนาะ
ใช่
ลายสวยมาก อันนี้มีเจ้าของยัง
มีเจ้าของแล้ว เดี๋ยวส่งพรุ่งนี้
บางคนคือทำตู้อบอะไรอย่างนี้ก็จะยากไป
อืม
แต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็แบบนี้เลย
อืม
ทำง่ายแล้วก็ได้ผลด้วย
คือ ถ้าเราไม่มีตะกร้าครับ แล้วเราไม่อยากไปซื้อ เราก็ใช้แค่ถุงพลาสติกก็ได้
แต่หาไม้มาค้ำ
ใช่ เราหาอะไรมาค้ำให้มันโปร่งๆ อย่า อย่าให้ถุงพลาสติกมันไปกดใบนะครับ
ถุงมันกดใบใช่ไหม อันนี้ต้นสุดท้ายแล้วปะคะ
ใช่ อันนี้ต้นสุดท้ายละ
เสร็จแล้วเนาะ
โอเค อันนี้จากหนึ่งต้นเนี่ย เราก็ทำการ ตัดยกยอดแล้วก็วางข้อไปนะครับ ได้ทั้งหมดห้ากระถาง แล้วก็
เป็น
อ่า แล้วก็เราก็ทำการอบ
เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีว่า
ใช่
วันเวลาผ่านไป น้องจะยังแข็งแรงสดใสอยู่หรือเปล่า
อืม เราจะอบหนึ่งเดือนเนาะ วันนี้อันนี้เราก็ไม่ต้องรดน้ำ
อ่า
แต่เราจะวางไว้ตรงที่
ร่ม
ร่มๆ อืม อย่าโดนแดดนะครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นี้เลย
ใช่
ถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปช่องเรา คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ แล้วก็สงสัยว่าการอบไม้มันจะช่วยให้ต้นไม้รอดได้ดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เรา อบก้ามกุ้งด่าง ที่เรา ทำมาจากต้นเนื้อเยื่อเนาะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน บ๊ายบายนะคะ
โอเค บ๊ายบายครับขอบคุณครับ